อยากใส่ Converse เข้าไปเตะหน้ามึง ถีบสองตีนแล้วกูก็เก๊กท่านึง ฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึงข้างนึง ยัวะเลย สัส มึงก็แม่งร่างนึง เตะหน้ามึงกระโดดถีบสองตีนแล้วกูก็เก๊กท่านึง อยากฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึงข้างนึง ยัวะเลย สัส มึงก็แม่งร่างนึง ไอ้ ฆ่ามึงตายยิ่งกว่ายาฆ่าหญ้า แน่แค่ไหนกูจะไม่ไว้หน้า ใบหน้า กูปล่อยพลังคลื่นเต่าเหมือนกับโกคุ เบสกูกระแทกจนกระโหลกพวกมึงยุบ เงินและทองของที่แพงๆ มึงยังหาได้ไม่เท่ากู Dark สัสเลยกู DC หลีกไปเวลามึง see me หลีกไปเวลามึง see me ใครบอกกูไม่มีดี กู Headshot บอก GG บนตีนกู Nike เหยียบหน้ามึงเละยิ่งกว่าตอนกูย่ำขี้ บอกว่ากูเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ถ้าไม่รู้จักกูดีช่วยหุบปากกันสักที กระโดดถีบสองตีนแล้วกูเก๊กท่านึง อยากฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึงข้างนึง ยัวะเลย สัส มึงทำกูเป็นอีกร่างนึง เตะหน้ามึง ถีบสองตีนแล้วกูเก๊กท่านึง ฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึงข้างนึง ยัวะเลย สัส มึงทำกูเป็นอีกร่างนึง อยากจะเตะหน้าแบบว่าจังๆอ่ะ ความเสียงดังๆ ฟังแล้วแบบแนบๆ แหม ถ้ามึงล้มแล้วมึงแนบกับพื้นเนี่ย เห็นมึงโชว์เฟี้ยวอย่างเดียวอย่าแพล่ม เห็นมึงโชว์พาวแล้วก็มาใช่ไหมแหงม แรปคมๆ คุณภาพดีๆ ไม่เหมาะกับหน้าของคนอย่างแม่ง หน้ามึงจัง เจอกระดอนหน้ามึงใหญ่เพื่อนมึงบ้างนะ ตัวกูเล็กกว่าจะล่อหน้ามึงพัง ถึงมึงจัง เห็นมึงอยากเกิดกูจะเป่าให้ดับ ขอมีครั้งเดียวเสียจะเอาให้หลับ แบบว่าคาตีกูไม่มีซีนให้ซ้ำ อยากเล่าคู่ไหนก็เลือกเอาไอ้สัส เตะหน้ามึง ถีบสองทีแล้วกูเก๊กท่านึง ฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึงข้างนึง ยัวะเลยสัส ช้างดาวก็ไปเตะหน้ามึงกระโดดถีบสองทีแล้วกูเก๊กท่านึง อยากฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึง ยัวะเลยสัส มึงต้องเป็นอีกร่างนึง ไอ้ เรื่อยๆ ไปกับวันหน้าพวกกูใส่กับโซดาที่มันไม่เชื่อมลังกันมา ตอนนี้กูนั้น SUPER SAIYAN จะฝังสติมาไว้ที่หน้าเสมอไม่ได้จะสวัสดิ์เฟลกับลองถังขยะ แล้วกูไม่สนมึงมาจากไหน แล้วใครจะมาพวกมึงก็มา พวกแล้วเดี๋ยวที่มึงจะไปเวลาที่มึงนั้นกูก็ มึงรอที่กูโดนแบกก่อนเลย พวกมึงธรรมดาไม่ได้ฟอร์แม่ร้องไห้ชื่อตีไปซ้ำตายไอ้สัส วู้ อยากใส่ Converse ไปเตะหน้ามึง ถีบสองทีแล้วกูเก๊กท่านึง ฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึงข้างนึง ยัวะเลยสัส มึงต้องเป็นร่างนึง อยากใส่ช้างดาวไปเตะหน้ามึงกระโดดถีบสองทีแล้วกูเก๊ก อยากฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึงข้างนึง ยัวะเลยสัส มึงต้องเป็นร่าง Nike แล้วก็ไปเตะหน้ามึง หมั่นไส้สัสไปในมันดึงหน้าตึง สติกูไปอยู่ใจไปในมึงหน้าบึ้ง ยัวะเลยสัส มึงต้องเป็นร่างนึง ไอ้เหี้ย